ของต่างหน้าท่านแม่ ข้าเห็นมันสำคัญเหมือนชีวิต มันคือความคิดถึงของข้า ข้ามอบความคิดถึงนี้ให้กับเจ้า เจ้าต้องรักษาไว้ให้ดีนะ
ใต้เท้า ท่านไม่ให้ข้าตาย ให้ข้าอยู่รักษาเชือกผูกข้อมือนี้ ข้าก็ไม่ตายจริงๆ เสียดายอดได้เงินสงเคราะห์เลย เงินก้อนใหญ่ซะด้วย
ไม่ตายก็ดีแล้ว
อย่ายอมแพ้ ข้ารู้ว่าของข้างในไม่อร่อย ข้าจะพยายามหาหนทางให้พวกเขาช่วย ท่านจะต้องกินข้าว รอให้ข้าช่วยท่านออกไปได้ไหม อยู่ที่นี่คงลำบากไม่น้อย ก็เลยเอาขนมไหว้พระจันทร์มาให้ มา ชิมดู
อร่อยดี
ทุกครั้งยามถึงเทศกาลยิ่งคิดถึงบ้าน พี่ชายพอจะช่วยข้า เอาขนมไหว้พระจันทร์นี้ไปให้เขาได้ไหม ข้ารอท่าน
รอข้านะ อย่ารอชาติหน้าเลย ชาตินี้ทำก็ได้ มีคนอยากจะแต่งกับเจ้า
ก็ต้องดูว่าแต่งกับใคร
แล้วเจ้าอยากแต่งกับใครล่ะ